โอ้ยเมื่อยพี่น้องบรรยากาศหลังเลิกงานครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล นะครับผมพี่น้องกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับผมบรรยากาศหลังเลิกงานหลังเลิกเรียนพี่น้องช่วงนี้ก็เป็นช่วงเรียนนำแน่นะครับผม อ่าช่วงนี้ก็เป็นเรียนไอเรียนภาคปฏิบัติพี่น้องเรียนสอบหน้าเครื่องนะครับผม เมื่อนี้ก็ถ่ายคลิปวันที่ศุกร์ที่สิบสี่กรกฎาคมนะครับผมพี่น้อง นี่ครับผมมาเป็นสองผ้าปลาด้วยครับผม เงินเดือนออกแล้วครับผม อันนี้ก็จะเป็นเงินเดือนของเดือนหกนะครับผมพี่น้องมาออกเดือนเจ็ด เดือนที่แล้วผมเฮ็ดงานยี่ ยี่สิบสองมื้อ ได้โอทีหกสิบชั่วโมง ได้เฮ็ดการดึกยี่สองมื้อนะครับผมพี่น้องนี่ เงินเดือนผมได้เดือนนี้ได้ยี่สิบ ยี่สิบใบกับสี่พันเยนนะครับผม โอ้ นะครับผมพี่น้องเดี๋ยว ที่พาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศกดเงินเยอะ นะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ที่ หาแนวแก้ตัว นะครับผมมื้ออื่นก็เฮ็ดงานนะพี่น้องมื้ออื่นก็เฮ็ดงานอยู่ นะครับผม โว้
ไปไปนี่
คือเรียกไวเถอะวะ
เปล่าดิเปล่ามาอาบน้ำถ่าดิ
เอ้าเจ้าเลยอยู่มง
มันเลิกสี่สิบห้าดิ
สี่สิบห้า บ่
มันก็มึงก็ยังเห็นกูอยู่
เอ้า บ่เออ เอาเดี๋ยวผมซิมาเว่ารายละเอียดสู่ฟังพี่น้องเดี๋ยวพากันไปกดเงินกดทองก่อน หา ซื้อน้ำมนต์พระราชาก่อนนะครับผม <laughs> สำหรับเงินเดือนผมนะครับผมเฮ็ดงานยี่สิบสองมื้อ ได้โอทีหกสิบชั่วโมงได้ได้เฮ็ดการดึกยี่สองมื้อนะครับผมพี่น้อง ได้เงินเดือนอยู่ที่ หักแล้วดิ หักค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟแล้วผมได้อยู่ที่ ยี่สิบใบกับสี่พันเยนนะครับผมพี่น้องสองแสนสี่พันเยนนะครับผม ก็ยังไม่ได้คิดว่าเป็นเงินไทยจะเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวผมที่คิดให้เบิ้งเดี๋ยวผมไปกดเงินก่อนนะครับเดี๋ยว ที่ท้ายบรรยากาศไปกดเงินซื้อพี่น้องเบิ้งก็ที่ไปนำกันหลายคนอยู่นะครับผมถ้าไปเบิ้งนำกันครับ มันก็มาฮอดบ้านพี่น้อง โอ้ก็ที่ว่าได้เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแผลออกไปสุดนี่แหละนะครับผม โอ้ห้องก็หกไปหกว่ะถ่ายให้พี่น้องเบิ้งคร่าวๆกันเด้อ แล้วก็ที่มาไล่เป็นเงินไทยให้ฟังนะครับผม อันนี้หักไป อันนี้รายการหักนะครับผมพี่น้องรวมหักทั้งเบิดแล้วนะ หกหมื่นหนึ่งพัน หกหมื่นหนึ่งพัน หกร้อยเก้าสิบเก้าเยนนะครับผม อันนี้ส่วนรายได้ที่ผมได้รับนี่ สองแสนสี่พันแปดสิบห้าเยนนะครับผมพี่น้องส่วนเดือนนี้ค่าน้ำค่าไฟผมถือคือครับผมพี่น้อง แปดพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ดเยนค่าน้ำค่าไฟนะครับผมพี่น้อง นี่ครับผม เดี๋ยวถ้าไปถามเบื้องของแต่ละคนที่ได้เท่าไหร่นะครับผมพี่น้องว่า ได้โอเท่าไหร่ได้เงินเท่าไหร่นะครับผมพี่น้องจะพาไปถามเบื้องแต่ละคนนำกันที่ไปซื้อของนำกันหลายคนอยู่ไป เดี๋ยวเอากระโปรงกระเป๋าเงินก่อนพี่น้อง เฮ้ยไปครับผมไปนะพี่น้องทางบรรยากาศทางกันครับผมเพราะรู้ว่าเพื่อนที่ไปเนี่ยหลายคนนี่ดอกว่า โอ้หลายคนอยู่สามคน
เย็นมาก
สามสี่คนครับผม
พี่น้องครับอยู่หน้าร้านเห็นหมดแล้ว
นี่ไอ้
ฮะ ไปใส่
ธนาคารเขาสิกดเบิดก่อนวะ
บ่ไป สี่คนเอาน่ะ
เลทเลทมันจะลงก่อนอีกเลทยี่แปดแล้ว
บ่โอ้
ทำนี่วะ
ยี่แปดเลย
ยี่แปดสอง
ไอ ตัวเศษมันบ่
ยี่สิบแปด
ยี่แปดเลยอ่ะยี่แปดสอง
ปั้นไปนี่บ่ไกลดิพี่น้องอู้บ่ได้เดี๋ยวมื้อหน้าที่พาไต่จักรจันทร์ครับผมจักรจันทร์ออกแล้ว
นี่นี่ข่อยเอามานำ
เอ๊เจ๊พามึงอยู่ไหนจะกัน
<laughs>
มันเศร้าห่วงซื่อว่าสันเสียดกับเบิด
โอ้มันก็บ่ห้องแล้วยังเมื่อคืนเนาะ
เอา
ครับผม
มาใส่กบมา
ไอ้แบงค์จะได้โอเท่าไหร่
โอ้หกสิบครับ
โอหกสิบได้จากไหน
ยี่สิบสามจุดสามครับ
ออด
โดนหักไปโดนหักโอไปสามชั่วโมงครับเพราะว่าลาออกครึ่งวัน
ออด <laughs> เป็นอย่างเหตุผล
<laughs> เหลือ เหลือ
เหตุผล
เมาเมาค้างครับ <laughs> เมาค้างโลกหมุนครับ
เบียดได้โอเท่าไหร่เบียด
ได้ สมัยแบ่ง
โอหกสิบบ่ ได้เท่าไหร่บ้าน่ะยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
โอ้มีแต่คนยี่สิบอัพเนาะเดี๋ยวนี้เนาะได้หลายวะ ค่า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 ไฟตัวเท่าไหร่ได้น่ะ
แปดพัน
คือน้อยเถอะวะของห้องก็แปดพันเด้
เราบ่ได้ค่อยเปิดแอร์
บ่
เปิดจนบ่มีประโยชน์เนาะบ่เข้า
<laughs> แล้วแอร์อยู่ห้องครัวด้วยสุ
ใช้แต่พัดลมแหล้ว
ตัวนี้ ตัวนี้โอเท่าไหร่ก็
หกสิบไอ้
โอหกสิบ
มันหักออกไปใส่อิหยัง
บ่
บอต้องไปเบิ่งข้างล่างมันมันเขียนโอที่มันเกิดอยู่ข้างล่าง
ตามจริงมันหก ตาม ตามจริงมันหก หน่อยกว่าไอ้มอนเอ้ยหน่อยกว่าไอ้มอน หน่อยกว่าไอ้ต้อมมือหนึง
ได้เท่าไหร่บ้านะ
เก้าสี่
ปืดเสียตัวน่ะโอ้ยเห็นแล้วผู้สิเรียกเงินเหรอ
เสียว่าซั่นว่าขาดไปเลยนี่ เสียขาด
ป้าดีน้องแต่ละคนเนี่ย
ป๊าบ
แต่ละคนได้ย่างหมากหลายเลยครับผม ผมได้น้อยก็มูเดียวนี่นะเบิดโรงงานนะ ผมได้แค่ยี่สิบใบ ทุกคนได้ยี่สิบสามยี่สิบสี่ผุนยี่สิบห้าผุนพี่น้องหลายสุดเดี๋ยวนี้ยี่สิบยี่สิบห้าใบนะครับผมพี่น้องเพราะว่าคนได้โอหลายนะครับผม ถึงได้โอหลายถึงถึงได้เฮ็ดกาดึกป้อมมึงสินะพี่น้องมันมันได้ส่งได้หลายอยู่เดี๋ยวนี้เนาะมือเฮ็ดงานยี่สิบสองมือนะครับผม โอ้ไปไปเบิ่งบรรยากาศนำกันพุ่นละพี่น้องอยู่ห้างอยู่ซุปเปอร์พุ่นละนะครับผมว่าสิได้ อีหยังไปกินเฮ็ดกินแรงกันนะครับผมมื้อนี้เฮ็ดงานเพื่อสุขคนนะครับพี่น้องแต่ว่าผมก็เข้างานเช้าก็มูนะครับผมเข้างานหกโมงเช้านะครับผม สมไอ้ข้าเจ้าก็เข้างานแปดโมงเช้านะครับผมพี่น้องโอ้ยบรรยากาศว่ามันอยู่บ้านเฮาวะนี่วะ กดเงินก่อนครับผมพี่น้องฮอดแล้วครับผมโอ้ทีมงานของไทยข้างนอกคุณครับ โอ้พี่น้องสภาพผมก็เลิกงานครับผม งานกิน
紙幣をお取りください。
อ๋อ นี่ครับผมพี่น้อง สองแสนเยนยี่สิบใบ
ご利用ありがとうございました。
แล้วก็ไปเบิ่งกันว่าผมที่ส่งจากบ้านนะครับผมสำหรับเดือนนี้เนาะพี่น้อง นี่ครับผมไป
มันจะค่อยสูงหลายๆนะ
ไปใส่ไปนะ อย่ามาบ่
ยี่สิบใบวะ
ค่อยมีแฮงเฮ็ดงาน
นี่ดิยัง
โอ้ ให้กระเลียว
เยี่ยมอ่ะเจ้าสิไปสิ
ส่งจากใบวะ
เศร้า
คูณเบิ่งกันนะมันจะได้เท่าไหร่วะสิบสิบสี่ใบโอ้สิบหกใบ พี่น้องสิไล่สู่เบิ่งครับ
ครับ ฝากค่าส่งอีก
สิบหกใบเด้อมันสิได้เท่าไหร่วะ เอาบ่แม่นสิบหกใบ หน่วยสิบร้อยพัน หน่วยสิบร้อย หมื่นแสนนี่ครับผมสิบหกใบพี่น้องตอนนี้เรียกเงิน ยี่สิบสี่แปดสิบสามนะครับผมได้สามหมื่นเก้า
สามหมื่นสอง
โอ้ได้หน่วยเด้
ค่าส่งอีกค่าฝากอีก
สวัสดีค่ะส่งอีกอู้
วันสามแปด
สิได้แต่ว่าผมครับผม
มีมีผู้ใดมีอันนั้นบ่มีเศษมีอันแบ่งห้าพันแบ่ง
มีแต่เสียเด่น
มีบ่
ฮะ
มีแบ่งห้าพันมีแบ่งพันบ่
บ่ แต่ใบมังวันต้นตอนนี้นะ
เพราะว่าสิ
เดี๋ยวผมพี่น้องบรรยากาศเนาะเงินออกก็พากันมากดเงินกดคำสิแล้วผมเฝ้าส่งเมียบ้านเด้แต่ละคนเนาะลูกเมียท่าอยู่บ้านเนาะ
ส่งแบบมา กดยี่สิบใบ กดมันยี่สิบเก้าใบซ้ำกูกดยี่สิบเก้าใบ
ครับผมพี่น้องเสียนี่เสียแบงเสียบีด มีแต่เสียกับเสียครับผมสำหรับวันนี้
แต่เมื่อนั้นนะกดมาเก้าใบอันว่า
ไปเดี๋ยวเขาจะพากันไปฝากเงินอยู่ไอ้แฟมิลี่ก่อนนะครับผมพี่น้องแล้วก็
ว่ามื้อนี้เหลืออยู่ห้าใบเนาะกูท่านเรียนอย่างอยู่จะกินก็ไม่ได้ซื้อ
พากันไปเบิ้งแนวกินโยมภาษาอังกฤษไปเบิ้งแนวกินก่อนหาแนวแก้ก่อน นะครับผมก็จะไปฝากเงิน แล้วถ้าเบิ้งว่าจะได้ส่งกลับบ้านได้ดีเดี๋ยวขอเสลียเบิ้งนี่เบิ้งสินก่อนพี่น้องว่ามันจะได้ใส่เท่าใดมันจะได้ส่งเท่าใดนะครับผมสำหรับเดือนนี้เนาะเรื่องนี้ เดี๋ยวครับผมพี่น้องที่แบบบรรยากาศของเนาะ โอ้สาวครับผม ไปครับผมพี่น้องกันนะ เออครับผม โอ้ไปซื้ออย่างวะไม่ได้ซื้ออย่างนี้นะครับมัน นี่ครับผมพี่น้อง
หาเบิ่งโครงไก่กันได้ไกลๆเนาะ
โอ้เบิดแล้วโครงไก่ปะนะ
แล้วกูโครงไก่
อืม
เดี๋ยว
แล้วผมพี่น้องสภาพแต่ละคนครับสุดสุด
เอาขั้นปอดได้
สุดบ่หันสุดสุดบ่หันสอดเด้
ขั้นปอดบ่ดีเลยกินหยัง
ปอดบริก็สูบยา
ให้มันตายไปเลย
เอาควรผ้ามันเลย
เพราะอย่างนี้เห็นอย่างกินเบียร์
กินเบียร์ตอนนี้ก็แห้งแล้ว
เออผมพี่น้อง อันนี้คันได้อาบน้ำแล้วเนาะโคตรไววะ ไวดิ
บัวเหยเดี๋ยวพุ่งไกลซื้อ
โอ้ไอแบงค์มีกระต่ายเราฝากไอแบงค์ก็ได้
เหมือนไปก็
ว่าสิไปเอาของนะของใช่ปะ
สูตรคุณได้
บรรยากาศเป็นสิแล้วผม
ไปเลี้ยวซ้ายนิด
เงินออกเนาะก็ยิ้มไปเปื่อยแล้วมื้อนี้เนาะเพราะว่าผู้ใดล่ะครับผม
อย่างว่าแค่
แต่ว่ามาซื้อของช่วงนี้ก็ดีได้พี่น้องช่วงห้างก้อนห้างก็ซื้อติดนะของไอ้ของมันสิลดราคาหลายครับผมกระทะมันเหลียเด้กระทะมันบ่เหลียก็เรียบร้อยเลยนะครับผม
ไปแล้วก็
นี่ครับผมพี่น้อง ปลาแซลมอน นี่ครับผม อันนี้มันลดมันลดราคานี่พี่น้องป้ายเหลืองนะ หลายเด้ นี่ครับผม ผมบ่มากดอกผมบ่กินอย่างเงี้ย มาที่นี่ก็บ่ค่อยบ่กินเลยล่ะบ่แต่เด้ กินแต่ซอยจุนี่ บ่มีเนี่ยวะ บ่มีวะตัวนี้
เบิดเราไป
เบิดละมันสิปกติมันสิมีเนี่ยก้อนครับ นี่ครับผมพี่น้อง อันนี้น้องไก่ นี่ครับผม ยังบ่ซื้อจ้ะ ถ้ามาซื้อยังบ่เวียนดาวของมันค่อยหลายครับผมช่วงนี้ของของมันเบิดแล้ว โอ้บ่มี ว่าสิกินซอยจุว่าซั่นบ่ได้จุดอก โอ้บ่มีหยังเลยไปหาฝากเงิน บ่มีหยังพี่น้องหาฝากเงินหาแก้น้ำมนต์พระสาวเนาะ
เดี๋ยวนี้นั่น
นี่ครับผมพี่น้อง
ครับพี่น้อง
วันที่นี่ก็สิไปร้านอันนั้น ไปอีกร้านนึงไปไปอีกห้างนึงนะครับผมพี่น้องเพราะว่าจากขาจะกินซอยจุ ไปที่นี่ร้านใดเพื่อเข้าไปบางอย่างในห้างอย่างนี้มันบ่มีพี่น้องเนื้อเบิดนะครับผมแต่เบื้องร้านนี้เปิดใหม่นะ บริวารซิมีบัฟเฟลเฟลนะครับผมผม วุ่นวัน ไปฮอดแล้วก็บ่มีหยังย่างออกมาวุ่นวันวุ่นวันบัดน่ะเอ้าฝนตกบ่
โมแบตนี่เสีย
ฮะ
บ่เสีย
รถคันนี้มันตากฝนมาให้ใส่น่ะ
โอ้ยเขาล้างรถมา ปิดปาก
<laughs> ไปพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้างในนำกันครับผม สิมีบ่มี
ที่เป็นสะดวกสบาย
บ่มีกะ กลับนะครับผม ไปฝุ่นครับผมแต่ละคน ยงยางยงยาง
เครื่องชั่วโมงเส สองทุ่ม
ไปเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวสิมีบ่
สามทุ่ม
ร้านนี้เปิดไหมของกระหลายเยอะของกระแพงนะครับผม
เปิดสาม เก้าโมงครึ่ง
นี่ครับผมทีมงานครับ
หมดหรอ
เอาบ่
ไอ้ร้อยแปดสิบแปดเหรียญไอ้
เอาเอาเอา
ไอ้เบิ่งร้อยแปดสิบแปดเหรียญ
เออเอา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 
ไอ้แต่หมูสองร้อยไอ้
ยากับแกมมันไปหาผัก
เอาผมพี่น้อง ผมครับผมทีมงานเรา โอ้มีเรากินนี่มือที่งานเอ้ยยังกินวะ
อ่ะจังหวะนี้ได้ได้ตับมากก็สิปิ้งตับไว้ กินมื้อก่อน
ใส่ใส่ก็ได้ว่าให้
ครับผมพี่น้อง บ่มีคือก็ว่าผมพี่น้องแนวเสี่ยวอ่ะ สองล้านแล้วไม่ได้กินดอก <laughs> ไม่ได้เงียบดอกมื้อน่ะ <laughs> ไปขับไปกินต้มมาม่าอยู่บ้านมื้อน่ะบ้านไหนบ้านมันโลด <laughs> ที่แล้วผมเงินเรียนออกอาหารแต่กินซุ่มกันตัวพี่น้อง นี่ได้พูดละคำ
อืมจูนี่ แซ่บอยู่เด้อนี่จูนี่ เป็นเนี่ย
บ่มี
เบิ่งครับเบิ่งครับ
บ่ได้ดอกครับผม
เนื้อย่างนะครับ เนื้อย่างสามตอนสี่ร้อยหกสิบสี่เยน
เป็นจากวาดนะที่เป็นเงินไทยอ่ะ
ร้อยได้เนี่ย
ร้อยเท่าไหร่
เอาบ่ดิ
สองร้อยวะ เอาแม่ทึกๆนึงอ่ะ
ร้อยหนึ่ง
เอาดิ
สองร้อย
ตับมัวตัวน่ะ
ร้อยเดียว
บ่
ร้อยหนึ่งยี่สิบห้าเยน
ครับงัวรถ
<laughs> อู้ไม่ได้ดอกพี่น้องไปไปฝากเงินเลยนะครับไม่ได้กินของมันนะ
เอาไว้
นี่แหละยามไปยามยามยากกินนะหาซื้อยากยากเด้
ไม่ว่าจะ
สรุปแล้วได้เนี่ยจุ โอ
เนี่ยมีแต่บักจูผัก
้ เงือตายหลาย
จูผักแล้ว
ไม่ได้กินซ้ำมื้อนะพี่น้อง
เศร้า กินห้ามอ่อนก่อน
พูดละ ฮะ กินทำก่อน
ห้ามอ่อนก่อน ไม่กินเนื้อ
โอ้มันนึงได้ไอติมนะ
ไปไปฝากเงิน
ไอติมดำนะ
อามอามอามได้โอ้เลยก่อนอาม
หกสิบครับผม
โอ้เสียไปเท่าไหร่
ได้ยี่สิบสองใบเก้า
พอดว่ะ หักหักเท่าไหร่
หักค่าใบแปด
ค่าน้ำค่าไฟเท่าไหร่
เก้าพันครับผม
โอ้แพงแพงกว่าเฮาอยู่
แพงวะเก้าพัน
เออแพงกว่าเฮาอยู่
ตะกี้ผมเก้าพันนี่ว่าถือกันเลย
เนี่ย
โอ้ยตะกี้เท่าไหร่ลูกพี่
ตะกี้ใบสองใบสามเนาะ
ตะกี้สี่ห้าพันนึงเนาะค่าน้ำค่าไฟเนาะ
บ่ เอาตะกี้นะ
โอ้ตะกี้โคตรถือ ตะกี้บักถือ
โอ้มันมาขึ้นช่วงนี้ดิคาเฟ่คานังคาเฟ่ช่วงนี้
เดือนเดือนผมไป
โอ้ มีขนมปังด้วยเว้ยวะ
ใบสามครับผม
มีเขาไว้มีหยังเกียนโอ้มีน้ำ โอ้ที่เมียไอ้ติ่มมันแก่ยากเนี่ย
แกแก แกงในหรือว่าโอ้ย
ที่เนี้ย ที่เนี้ย ที่เนี้ย
โอ้ยขี่เราแล้วหนีหนีหนี
โอ้
วนวนไปหานั่งกินดีๆมันเอาไป
บอกเขาซื้อมาว่าเขาสิหรอ
อ๋อคือบอกเอาน้ำแข็งตักใส่ไหม
บอน้ำแข็งนี่ปิดหกโมงครึ่งเอาไปได้แล้ว
บอก
อืม
นี่เราบอก
แน่น
อ๋อมันเปิดเยอะ
ไปเอาแม่ก๋วยเตี๋ยวผมอ่ะ
บอก ดีนะ
ลอยกินบาทบ่ล่ะ
บัว
นั่นเลย
ก็กินบาปเลย
ตักขึ้น
ญี่ปุ่นน้ำแข็งฟรีด้วยครับเพื่อนซื้อ
อืมครับผมเดี๋ยวพี่น้องบรรยากาศของเราเดี๋ยวที่พาไปเฮ็ดอย่างต้อนเราบัดที่น่ะ ไปใส่วะ
ฝากไม่ได้
ไปหาสาวเวียดได้
ฝาก
เออไปฝากเงินเนาะ
กดมาลอยก็ใบฝากเงิน
อืมนะ หนังที่เราบรรยากาศต่างแดนบ้านเฮาเนาะธรรมดาล่ะ
เนี้ย จิ้มเนี้ย
นี่ครับผม
จิ้มเนี้ยไอ้จิ้ม
ใช่ไปแต่ว่าเฮียปีลงอย่างนี้ไม่ได้
ปลาแซ่บแซ่บวะหวานดีเนาะไอ้เนาะ
เออ
หวานดีเนาะปลาดอ โอ้ ปลาดวะบุยบุยเลยวะ
ชาเบียร์
สู้ขาดเท่านี้
ฮะ
โอ้ซี่ขาด
สี่ขาด
บอมมาตึกตักตึกตักครับผมพี่น้อง ยางรถหัวครับโคตรสวย เงือดคัก หัวถึกมืออีหลีเด้ เงือดตาย ไปไปฝากเงิน
โอ้ยบ่เอา
เฮ้ยบ่เอา
ยังเบา โอ้ว่าสิบ่เอาอยู่นะว่ะ ไปไปไปฝากเงินกัน
บ่เอาบ่เอาบ่เอา
บ่เอาดอกแต่มือเสา
ทำไม
โอ้ไปไปฝากก่อน มาฝากเงินพี่น้องฝากเงินส่งเงินในบ้านก็นะครับผมคุณ
สามใบ
แต่ละคนนะ โอ้ย ไปครับผมพี่น้อง ไปฝากเงินก่อนครับผมประเทศนะ โอ้ โอ้มีแต่เสียตัวนะวะ โอนครับผม
อู้สิบสี่แปดสามเนาะ
ครับวะเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสี่แปดสามอะไรฝาก
สิบสี่แปดสามมืออื่นมืออื่นมืออื่นค่อยเบิ้งมืออื่นค่อยค่อยสั่ง หรือเปล่าส่งเออค่อยสั่ง
กระทรวง ไปสั่ง
<laughs> โอ้ยหิวข้าวเลยวะตัวนี้โอ้ใจขนิดพร้อมกันนะวะ
ได้ได้มันได้มาเลยทีเดียวรถไหม
เนาะ เนาะ ใจขนิดพร้อมพี่น้องเบ้ยเสียนี่นะคุณเต็มกำไม้กำมือครับผม เออเมียเห็นก็สิดีใจเนาะ
จังเลย
<laughs> ผมก็ที่ส่งจากใบโอ้พี่น้องไม่ได้ไล่เงินอยู่ ส่งจากสิบหกใบพอจงไว้สี่ใบเดือนเนี่ย
เกิดเลย
ไปครับผมพี่น้องฝากเงินสักก่อนครับ ผมก็ที่ส่งอยู่ประมาณสิบหกใบ ส่งสิบหกใบครับผมเอาไว้เอาไว้กินสี่ใบพอนะครับผมพี่น้องเอาไว้ นี่ครับผมฝากกันไปสี่ใบค่าบริการมันไปถึงพี่น้อง พอฝากปุ๊บตอนนี้เราก็ไปโอนผ่านโทรศัพท์เลยนะครับผม ง่ายๆสะดวกสบายเนาะ
แม่นเลย
ครับผม แล้วถ้าไปเบิ่งตอนโอนนำกันครับ อันนี้อันนี้ของเสียแบงครับผมเสียแบงฝากเท่าไหร่ร้อยใบบ่เท่าไหร่
ร้อยใบครับ
เงินเดือนเท่าไหร่สามร้อยใบ <laughs> นี่ครับผมพี่น้องหลังจากเงินออกก็พากันมาส่งเงินส่งทองที่แล้วครับผม โอ้เนาะ เอาเดี๋ยวถ้าไปเบิ้งไอ้ตอนโอนนะครับผมพี่น้องว่ามันเฮ็ดจังไดโอนไปแล้วมันสิแลกเท่าใดแล้วมัน เอาไปแลกเป็นเงินไทยแล้วมันสิได้เท่าใดนะครับผมพี่น้อง มันก็จะมีค่าบริการการโอนแล้วก็ค่าบริการในการฝากอยู่นะครับผมถ้าไปเบิ้งนำกันนะครับผมว่ามันสิได้เป็นเงินไทยเท่าใดนะครับผมไป
อุ้ยมัน
ซื้อแบงค์เด้อครับ <laughs> นี่ครับผมพี่น้องตอนนี้ฝากเรียบร้อยแล้วพี่น้องเงินเงินก็เข้าในแอปแล้วนะครับผมนะแอปที่ผมโอนเงินนะครับผม
แปดเก้าเก้าคนนะ
นี่ครับผมมันมีค่าบริการในการฝากอยู่ห้าร้อยเยนพี่น้อง ผมก็จะได้ส่งอยู่ที่ <coughs> หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยเยนนี่ครับผม กลับมาส่งได้พี่น้องตอนนี้เลขเงินกำลังขึ้นอยู่นะครับผมตอนนี้เลขเงินยี่สิบสี่แปดสิบสามนะครับผม ถ้ารอเบิ่งมืออื่นพี่น้องว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับผมมืออื่นมือหือวันจันทร์มื้อละเมื่อใดส่งก็ที่ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผมพี่น้องนี่กับบรรยากาศจังซี่ครับผม
ได้พ่อกันบ่
พากันนั่งแก้น้ำมนต์พระราสาอยู่พี่น้องนะอยู่แฟมิลี่อยู่ไกลบ้านเปื้อไปดิ
ถาม ถามบอกแล้วสิได้พ่อกัน
<coughs> รถผมก็ยางหัวมือเนี่ยครับผมขี่มานะพี่น้องเบิ่งนี่ ยางหัวครับโคตรสวยเลยหัวทุกมืออีดีเลย โอ้ว่ะนี่ครับผมแก้น้ำมนต์พระราชา
บ่ได้ส่วนบ่
ที่ละพี่น้องบรรยากาศเนาะ
กูฮู้จักเขาบ่
ผู้อีสานพระทินนะ
กูบ่รู้จัก
ว่านี่ไหมรถดีไหม
เนี้ยฟาร์มของ แบบว่าเอาตัวรอดไหม
แซ่บอยู่
เด็ก
ครับผมพี่น้องข้าวแหลง
ฟาร์มของเอาตัวรอด
ยังไงวะ
เพื่อน
นำมนต์พระราชาครับผม
ว่าอะไรลง ว่าอะไร บอกเขาไม่ดีกันละ
อืม พี่น้อง
โลโคจิมาเลยได้จูบูเดสกา
อืม
ก็ต้องได้ล่ะ มาเก็บตังค์เนาะ
โอ้ ปอดห่อนพี่น้องเอาคักขนาดครับผมมาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ไปฝากเงินเขาก็มานะครับผมนะกินกับเพิ่นได้ซื้อให้ดอกพี่น้อง ไปฝากเงินเข้าบัญชีไว้นะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ส่งเทียยังไม่ได้กดส่งเทียครับเพราะว่าตอนนี้เรียกเงินกำลังขึ้นพี่น้องทีแรกลงไปยี่สิบสามกว่าพอดีมื้อนี้ขึ้นมาฮอดยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่กว่าแล้วใกล้ใกล้จะยี่สิบห้าแล้วนะครับผมรอเบิ่งก่อน ว่ามันสิขึ้นฮอดยี่สิบห้าบ่นะครับผมอีกกูละวันจะมานะครับเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยที่กดส่งนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวที่ เดี๋ยวผมสิมาเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งดอกนะครับผมว่าส่งเป็นเงินไทยแล้วมันสิได้เท่าไหร่นะครับผมถ้ารอเบิ่งเรทเงินสุกอนพี่น้อง ส่วนไอ้ของเดือนไอ้บางอย่างนี่นะครับผมพี่น้องมือเฮ็ดงานผมยี่ไอ้ มือเฮ็ดงานยี่ ยี่สิบสองมือนะครับผมพี่น้องนะอันนี้จะเป็นเงินเดือนของเดือนของเดือนหก ของเดือนมิถุนามาออกเดือนกรกฎานะครับผม เฮ็ดงานยี่สิบสองมื้อได้ โอ ที หกสิบชั่วโมงนะครับผมพี่น้อง รายได้ทั้งเบิดที่ผมได้รับนะครับผมพี่น้องรวมหักค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สแล้วได้อยู่ที่ สองแสนสี่พันแปดสิบห้าเยนนะครับผมพี่น้องแล้วผมจะคิดเป็นเงินไทยสู้เบิ้งเด้อว่ามันมันมันเดือนนี้มันมันตกเท่าไหร่นะครับผม โอ้หมานกันทุกคนอยู่พี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ได้ยี่สิบอัพเบิดทุกคนอยู่นะครับผมผมก็จะได้น้อยก็มูอยู่ สองแสนสี่พัน แปดสิบห้าเยนนะครับผม ปาดห่อนแหงพี่น้อง สองแสนสี่พันแปดสิบห้าเยนนะครับผม คูณตอนนี้เรียกเงิน เลขเงินตอนนี้ยี่สิบสี่นะครับผมคูณศูนย์จุดสองสี่ แปดสามนะครับผมพี่น้องปั๊บนี่พี่น้องที่ว่าคิดเป็นเงินไทยแล้วนะครับผมอันนี้ยังยังบ่ทันได้อันหักไว้อยู่ไว้กินเจ้าของแทนนะครับผมอันนี้แค่เอาแบบว่าเงินเดือนที่ว่าดิบๆนี่พี่น้องนี่นี่นะครับผมเงินเดือนดิบๆที่ว่าได้รับนะครับผมหลังจากหักค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าประกันค่าหักวงหักฝากแล้วนะครับผมพี่น้อง เงินเดือนที่ได้เดือนนี้คิดเป็นเงินไทยแล้วได้อยู่ที่ ห้าหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบสี่บาทนะครับผมสำหรับเงินเดือนเดือนนี้เนาะเฮ็ดงานยี่สิบสองมื้อ โอ ที หกสิบ หกสิบชั่วโมงได้ได้ได้เข้ากะอยู่สองมื้อพี่น้องเพราะว่าผมเรียนเนาะเรียนยานี่ก็เลย การเรียนสอบอยู่นะครับเปลี่ยนวีซ่านะครับผมน้องตอนตอนนี้ก็บ่ได้เรียกให้ดอกนะครับผมตอนนี้กำลังเรียนไอ้เกี่ยวกับการไอ้สอบหน้าเครื่องหน้างานอยู่นะครับผมพี่น้องครับผมก็สิก็สิจังซี่แหละพี่น้อง เวลาเงินออกแล้วก็พากันเลิกการเลิกงานแล้วก็พากันไปกดเงินกดทองที่ละบางคนก็ส่งเลยจังซี่นะพี่น้องก็ฟ้าวส่งนะครับผมเห็นเงินออกมากับเฮ็ดงานแล้วมันก็เซาเมื่อยกันบ่ล่ะครับผมนั่นแหละที่ผมถ่ายคลิปนี่ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมที่กำลังตัดสินใจกำลังสิมานะครับผมพี่น้องแต่ว่ามาแล้วก็บางม่องก็ได้หลายบางม่องก็ได้น้อยนะครับผมพี่น้องมันก็แตกต่างกันไปหลายๆอย่างนะครับผมก็โอ้บ่หลายก็บ่ได้ดอกพี่น้อง เจ้าของก็บ่ได้หลายนะครับผมเจ้าของก็ได้น้อยแน่หลายแน่ปะปนกันไปหั่นแหละนะครับผม โอ้ฮ้อนแหงครับผมพี่น้องเอ้ย <coughs> เอาผมพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละเนาะก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นคลิปอ่าบรรยากาศหลังเลิกงานแล้วก็พาทุกคนไปกดเงินแล้วก็ไปฝากเงินเข้าตู้ไว้นะครับผมแต่ว่าก็ยังยังบ่ทันได้โอนแค่นะครับผมพี่น้องก็ฝากใส่วันนั้นใส่แอปไอโอนเงินไอแลกเป็นเงินไทยไว้อยู่นะครับผมตอนนี้ยังบ่ทันได้แลกเป็นเงินไทยแท้นะครับผมพี่น้องเดี๋ยวรอเบิ่งเลขเงินอีกสองสามมื้อก่อนเบิ่งวันจันทร์วันอังคารก่อนว่ามันมันมันสิขึ้นหรือว่ามันมันจะลงอีกนะครับผมตอนนี้เลขเงินกำลังขึ้นอยู่พี่น้องก็ขึ้นบ่หลายดอกครับผมจากยี่ยี่สิบสามเก้าสิบกว่าตอนนี้ก็ยี่สิบสี่แปดสิบกว่าแล้วนะครับผมพี่น้องก็รอเบิ่งถ้ามันขึ้นเท่ายี่สิบห้ายี่สิบหกเนาะครับผมพี่น้องยามยามเที่ยมันสิได้แล้วนะครับผมพี่น้องก็รอเบิ่งจากหน่อยนะครับผมได้โอ้ขึ้นมาฮอดยี่สิบห้าก็ได้เติมกันไปอีกหลายบาทเติบอยู่ดีนะครับผมมันบ่ล่ะเนาะนะครับผมเอาครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็สิประมาณนี้นะครับผมก็เป็นคลิปบรรยากาศหลังเลิกงานหลังเลิกเรียนแล้วก็พาทุกคนไปกดเงินกดทองนะครับผมวันนี้ก็ถ่ายคลิปวันที่สิบสี่กรกฎาคมเป็นวันศุกร์นะครับผมพี่น้องเงินเดือนออกพอดีนะครับผมก็เลยเก็บภาพบรรยากาศไปกดเงินกดทองให้พี่น้องเบิ่งกันนะจังซี่นะครับผมพี่น้องก็แยกย้ายกันแล้วนะครับผมมื้ออื่นก็พากันเฮ็ดงานกันทุกคนอยู่นะครับผมพี่น้องก็เป็นโอแต่ผมไปเฮ็ดงานกะกะบ่ได้เป็นโอนะครับผมพี่น้องเพราะว่าเสาร์เสาร์หน้าเป็นเสาร์เฮ็ดงานครับเดือนนี้เดือนนี้มีมีเสาร์เฮ็ดงานพร้อมนะครับผมหัวหน้าก็เลยว่าผมเฮ็ดงานแล้วก็เสาร์ที่ว่าเป็นเสาร์เฮ็ดงานก็หยุดจังซี่นะพี่น้องเดือนนี้น่าน่าน่าจะได้โอหน่อยนะครับผมเดือนนี้บ่บ่มีกะจากมือเลยพี่น้องถ้าเบิ่งว่าเดือนผมสิได้เท่าไหร่นะครับผมของเดือนที่แล้วยังยังได้ค่ากะอยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดพันกว่าเยนอยู่นะครับผมพี่น้องเจ็ดพันกว่าเยนนี่เข้ากะแค่สองมือเลยครับผมนี่แหละนะครับผมพี่น้องกระถ้ามีกะดึกนะกระถ้ามีโรงงานถ้ามีมีกะดึกเฮ็ดนะได้มันก็ค่อนข้างที่สิได้สิได้เงินหลายพี่น้องเงินเงินเดือนก็จะคล้ายๆว่าซี่สิคงที่เลยนะครับผมพี่น้องก็สิบวกลบกะกะกะสิบ่บ่ลื่นเก่าหลายสิประมาณนี้นะครับผมเอานะครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์ผมนำแน่นะครับผมน้ำพริกกากหมูม่อนซังนะครับผมพี่น้องฝากพี่น้องอุดหนุนกันแน่เด้อครับผมหลายคนก็ทักเข้าไปสั่งซื้อนะครับผมสั่งไปซิมเบิ้งแล้วนะครับผมแซ่บบ่แซ่บจังไดก็คอมเมนต์บอกกันในเด้อครับผมพี่น้องฝากทุกคนอุดหนุนนำแน่นะครับผู้ใดยังบ่ทันได้อุดหนุนถ้าอยากอุดหนุนก็ทักเข้าไปตามที่ผมขึ้นไว้ให้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนำแน่นะครับผู้ใดสงสัยอย่างอยากถามอย่างก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมหรือว่าจะทักเข้าไปในเพจ Facebook ม่อนซัง ชาแนล ก็ได้นะครับผมพี่น้องเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ที่ขอตัวไปอาบน้ำอาบท่าซะก่อนนะครับผมมื้ออื่นเช้าก็ตื่นไปเฮ็ดงานนะครับผมมื้ออื่นก็เข้างานหกโมงเช้านะครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็นอนหลับฝันดีครับผมสวัสดีครับ